คือแบบต้องแบบฟ้าอล่างฉาง
อะไรครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเออและต้นแฟนพาเที่ยวกับการเที่ยวไต้หวันอีกแล้ว
เช้าวันที่สามในไทเป
ครับ ใช่วันแรกเดินทางเมื่อวานไปกี่ลงไหมวันนี้วันที่สามของเรา
ใช่
วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่ต้น
วันนี้เรากะว่าจะไป อะไรนะ บ้านอะไรนะ
เราจะไปอูหลงค่ะ
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ Wulai ทุกคน เอาจีหลงเอาเอาจีหลงกับ
ชื่อมันจะคล้ายๆกัน
Wulai มารวมกันเป็นอูหลงแล้ว ทุกวันนี้เราจะมาไป
อ๋อ
Wulai ค่ะ
อยากกินชา
ใช่เออ
<laughs>
เออใช่ นั่นแหละเดี๋ยวจะพาเริ่มตั้งแต่การเดินทางกันเลยว่าเดินทางยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันที่นั่งรถไฟสายสีเขียวนะคะ ไปที่สุดสายแล้วนั่งรถบัสต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าเราอ่ะ จะใช้เวลาในการเดินทางนานไหมแล้วไปถึง Wulai เนี่ยมันมีอะไรให้เที่ยวบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ไปกัน
ตอนนี้ค่ะเรายังไปไม่ถึงไหนเลยทุกคน เพราะว่าเดินมาจะมาขึ้นรถไฟกันใช่ไหมแล้วก็ผ่านจุดนี้ตรงซีเหมินติงเพราะว่าเราพักย่านนี้เนาะข้างหลังเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เป็นเรนโบว์นี่เห็นปะมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบ แอล จี บี ที ค่ะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายทางเพศ แล้วก็ไต้หวันเนี่ยเขาเป็นเออ ประเทศแรกที่ประกาศให้แบบสามารถแต่งงานได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าพวกเราไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ได้ด้วย ทุกคนตอนนี้เราอ่ะนั่งรถไฟใช่ไหมคะ มาถึงที่สุดสายแล้วก็คือสถานีซินดานนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกัน ซึ่งรถบัสเมื่อกี้พี่ต้นจดมาขึ้นรถบัสสายไหน
เอ่อ
อ่ะเอาใหม่
แปดสี่เก้าครับ
เรานั่งรถบัสต่อที่สายแปดสี่เก้าค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าต้องรอรอบหรือเปล่านะคะแปดสี่เก้านะ ซึ่งเมื่อกี้น่าจะอนนท์แน่เลยที่ไกลๆหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้รถไฟนั่งมาสุดสายก็คือแค่สามสิบเหรียญเองไปไปกัน นี่ค่ะทุกคนพอเราออกจากประตูค่ะ มันจะมีคิวรถบัสอยู่ริมถนนนะ ไม่ใช่คิวรถบัสที่อยู่ตรงโน้นมันจะมีเลยแปดสี่เก้า น่าจะมาทุกๆสิบห้านาที คิดว่างั้นนะ เมื่อกี้เพิ่งออกไปหนึ่งคันออกไปตอนประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเหมือนตอนนี้ที่ดูในแผนที่อ่ะเขาก็จะแจ้งเวลานะที่ทุกคนแนะนำให้ดูได้ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ จะมาอีกทีตอนสิบโมงสองนาที ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลืนยอกันตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงปลายทางกันแล้วค่ะ ใช้เวลาในการนั่งรถบัสมาประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งก็คือมาลงที่สถานีปลายทางเลยนะทุกคน มันเป็นเหมือนแบบเออ bus terminal อ่ะ เออ ก็คือมีรถบัสจอดเยอะๆๆๆเลย
ใช่
ซึ่งมาถึงปุ๊บอะสังเกตง่ายๆคือ ถ้ามีรถ เอ๊ะถ้ามีสะพานอันเนี้ยสะพานแขวนอันเนี้ย
ถ้ามีสะพานแขวน
คือมาถึงแล้ว
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างไปกัน
น้ำใสมาก
น้ำใสแล้วก็สีสวยมาก นี่คิดเลยว่าถ้ามีแดดอะคือแบบต้องแบบฟ้าอล่างชาง
อะไรครับ
พี่ต้นไปไหน
ครับ
พี่ต้นไปไหน
อ๋อตอนนี้เราจะไปถ่ายรูปที่ต้นซากุระอยู่หน้าสถานีตำรวจ
ที่ <laughs> ระวังถูกจับนั้น เธอมากับคนต่างด้าวคนนั้นเธอระวังถูกจับนะ
เออต่างด้าวเหรอ
อืมคือหลังจากเราลงจากรถบัสแล้วค่ะ ก็จะเดินให้สังเกตเห็นเอ่อโรงพักก็ได้สถานีตำรวจนั่นแหละ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอทางถนนคนเดินค่ะทุกคน ซึ่งมันจะมีมุมนี้ด้วยเหมือนมุมริมแม่น้ำริมแม่น้ำจันทบูรณ์อยู่แถวนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินไปในถนนคนเดินนะคะทะลุไปเรื่อยๆก็จะมีคาเฟ่ เดี๋ยวมีรถราง มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวไปดูว่าในถนนคนเดินมีอะไรให้เราซื้อกินบ้างก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอร้านหมูย่าง
ใช่ครับ
ซึ่งเราซื้อไหมไม่ซื้อน้องอิมซื้อ
น้องซื้อแล้วก็ที่นี่ร้านหมูย่างเขาจะเป็นเตาเขาใช้หินนะเออเนี่ยเป็นหิน
หิน นี่ เออ
เออแปลกดี
ไปดี
เราไม่เคยเจอแบบนี้
น่าจะอร่อยเดี๋ยวเราขอน้องชิม อืมอันนี้นะคะ
มันคือผัดหอมใหญ่
ผัดหมูหอมใหญ่
<laughs>
ไปจิกของน้องอิมมา ต้องกินไปแล้วคำหนึ่งก็เหมือนอารมณ์ feel ผัดผักอะทุกคนถ้ากินกับข้าวน่าจะอร่อย
ผักอร่อย
อืม ผักหวานหมูก็ติดเค็มๆนิดๆอร่อยอยู่ค่ะ ก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็กินได้นะ เป็นครั้งแรกที่กินไส้กรอกที่นี่แล้วเขาจะมีแบบมีซอสให้ใส่ด้วยมีซอสกระเทียม มีกระเทียมเม็ดสดๆ มีพริก แล้วก็มีซอสต่างๆอ่ะเออให้ทาอะไรเงี้ย ของเราอ่ะแค่โรยพริกอย่างเดียว ไอ้ร้อนมา หอมมาก เพราะเราโรยพริกมาด้วย อืม อืม อร่อย อร่อยพริกนี่อร่อย
อืมเหมือนรสชาติเหมือนกุนเชียงไหม
เหมือน
เหมือนกุนเชียงเลยเหรอ
เหมือน มันมีความหวานหวานแต่มันจะมีแบบ ไม่เนื้อแน่นเหมือนกุนเชียงขนาดนั้นเนี่ยมีความเป็นไส้กรอกอยู่
อืม
อืม
ลองกันได้ทุกคน
ไม่ใช่ไส้กรอกแป้งนะมีเนื้อเอ็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลย ทางเดินไปรถรางก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน สูงอยู่ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบเหมือนภาพนี้เลย เห็นไหมน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูราคาตั๋วกันค่ะว่าตั๋วคนละเท่าไหร่ เปิดปิดกี่โมงนะ เดี๋ยวหน่อยมาอัปเดตนะ นี่ค่ะ ได้ตั๋วมาแล้ว ตั๋วก็จะหน้าตาแบบนี้เลย ก็คือเขาระบุมาว่าสองคน อ่ะ ซื้อสองคนก็ระบุสองคน ก็คือถ้าซื้อพร้อมกันสิบคน ยี่สิบคน สามสิบคน ร้อยคนก็ได้ แต่รถนั่งได้แค่สี่ถึงห้าคนต่อคัน เดี๋ยวนั่งรอรถกันค่ะ รถมาแล้วเดี๋ยวเราไปจิกกระชักปุ้นปุ้นกัน ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วค่ะ รถมีหลายสีนะ แต่เราได้สีเขียวเหลืองจิกกระชักจิกกระชักปุ้นปุ้น
อารมณ์คือกระชับจริง
จริง น่ารัก ชอบชอบ มาถึงแล้วค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ไม่ถึงสิบนาทีเนาะ
ๆใช
แล้วก็น้ำตกอยู่ข้างหน้านี่เอง
่
สวยมาก เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีคาเฟ่ด้วยลุ้นมากเลยว่าคาเฟ่จะปิดหรือเปิดนะ ไปดูกัน
อาหารใช่ไหมโอเคโอเป็นคาเฟ่ด้วย
ทุกคน มีคาเฟ่แล้ว เราไปคาเฟ่กันดู เอ้ยเขาขายเขาเปิดทุกคนลุ้นมากตอนแรกคิดว่ามันปิด ไปดูกัน ซึ่งมันจะมีชั้นบนด้วยนะ แล้วก็ชั้นล่างสามารถเดินลงเข้าไปได้เลย ไป เดี๋ยวลงมาชั้นล่างกันก่อน นี่ ร้านชื่อนี่นะคะ เข้ามาเลย น่ามากมากของคือหน้าตาดีมากๆ
แปดร้อยประมาณเนี้ยรวมแล้วก็หารกันตกสามร้อยกว่าบาท
อร่อยมาก
อันนี้เป็น ชาพีชแลคโต
ไอ้น้ำอะไร
พุดดิ้งของพี่ต้นค่ะ
เอ็งสั่งอะไรไว้เอ็งจำได้ไหม
จืด
เนี่ยแหละ
อร่อยมาก
จริงๆน่าจะหวานอีกหน่อยนะ
เอ้า
สดชื่นมากมันมีความหอม
อืมเขาชอบนะ
อ๋อเหรอแต่เขา
ชาพีชแลคโตะ
เนื้อ
ไม่เปรี้ยวนะ
ว่าชอบเป็นคนชอบหวานไง
เออพี่ต้นแต่เป็นคนชอบหวานแต่สำหรับนุ้ยนะคือ
แล้วมันหอมพีชด้านล่าง แก้วนี้ดีมาก
เนื้อนุ่มละมุนละ
อันนี้จะเป็นชาพา
อืมอร่อย นุ้ยชอบ
มัน มันไม่ได้หรอกสิ
สดชื่นมาก
เมื่อวานเมื่อวานดีกว่า
แต่ อันเนี้ยโหวตของพี่บีทของพี่บีทอร่อย
สู้เมื่อวานไม่ได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ร้านเดิมนะคะที่ Wulai สามนะ ขึ้นมาชั้นบนต้องใช้ ticket การซื้อของข้างล่างก่อนนะ แล้วก็มาแลกแล้วก็เข้ามา คือดีที่ว่าเขาควบคุมคนเข้า ถ้าไม่ใช่ลูกค้าก็คือเข้าไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ใช้บริการเข้าไม่ได้ มันทำให้เราสามารถแบบถ่ายรูปได้แบบไม่มีคนแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่จะเป็นมุมประมาณนี้เลย มาทุกคนคาเฟ่เปิดแล้ว ก็เลยสั่งอเมริกาโน่มากินค่ะนี่ แล้วก็เห็นวิวสะพานตรงนี้เดี๋ยวนุ้ยให้ดู นี่ก็จะเห็นเป็นวิวสะพานตรงนี้ สามารถถ่ายรูปได้สวยหรือให้ทุกคนอ่ะลงไปยืนที่สะพานแล้วก็ถ่ายจากมุมข้างบนเนี่ยก็ได้นะ สวยเหมือนกันนะ เออ ดีเด้อ แล้วก็บรรยากาศดีด้วย กลิ่นกาแฟก็ดี เดี๋ยวขอชิมกาแฟก่อน อืม กาแฟดีนะ มันจะมีความแบบ แต่ก็แบบไม่ได้แรงมาก มันมีความเปรี้ยวๆนิดนึง ก็คือกาแฟก็คือผลไม้ทุกคน มันก็เลยมีความเปรี้ยว แต่ก็แล้วแต่ชอบนะ บางคนก็ชอบแบบถั่วที่แบบอะไรนะเขาเรียกว่า มันจะเป็นความขมเพียวๆใช่ไหม แต่เนี้ยก็มีความเปรี้ยวด้วย อืม โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปกินข้าวกันละค่ะ
Two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너
เริ่มจากการเดินเข้าร้านเมื่อกี้เดี๋ยวนุ้ยถ่ายหน้าร้านให้นะคะ ในร้านน่ะมีพนักงานพูดไทยได้ด้วย
ครับ
ซึ่งแบบมีเมร้านนี้มีเมนูภาษาไทยด้วยค่ะ ง่ายสำหรับการสั่งมากนี่
แนะนำอะไร
แล้วราคาก็ไม่ได้แรงนะ สามร้อย ร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ชอบกินอะไร
โอเค เดี๋ยวสั่งเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ทางสีไก่นึ่งซีอิ๊วหรือ
คือ เราอ่ะกินเหมือนโต๊ะจีนทุกวันเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้ดูว้าว
ก็ไก่นึ่งซีอิ๊วมันใส่ต้นหอมเอ่อต้นหอมกับซีอิ๊วรวมกันนึ่งก็มีคนชอบทานไก่สับก็มีคนชอบ
เร็วๆเลย
만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
음.
ทุกคนอาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้วค่ะ แต่ละอย่างน่ากินมาก จานก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกัน เริ่มจากอันนี้เห็นเยอะมาก แต่ให้ชิมแค่อย่างเดียวนะ ชิมให้ดูแค่อย่างเดียวที่เหลือเดี๋ยวเข้ามาอธิบายกันอีกทีนึงนะทุกคนเพราะหิวมาก กุ้งแม่น้ำทอด กุ้งแม่น้ำภูเขา กุ้งภูเขา นั่นแหละ ซึ่งมีอยู่กับทุกร้านเลยแต่ร้านนี้เหมือนเขาปรุงรสมาด้วย อร่อย อารมณ์กุ้งย่างเชียงคานอ่ะ แต่มันตัวใหญ่มีเนื้อมากกว่า อร่อย กินแล้วนะ เดี๋ยวมาให้อีกทีนึง
초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형
อ่ะทุกคนเรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านเมื่อกี้คือเราสั่งมาประมาณแปดเก้าสิบ
เก้า สิบอย่างโดยประมาณ
สิบอย่าง แล้วก็ข้าวเปล่าอีกเครื่องดื่มอีกนะคะ ทั้งหมด สามพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะหารกันตกคนละ
โอ้
สี่ร้อยกว่าบาท ประมาณนั้น แต่อร่อยนะ
ใช่ใช่
อร่อยไก่ไก่นึ่งซีอิ๊วอร่อยมาก หมูผัดก็อร่อยค่ะ
เป็นสไตล์จีน
จริงๆมันมันเลี่ยนๆแต่แบบมันมีรสชาติมีความเค็มมีอะไรเงี้ยเอออร่อย
อืมจีนจีน
สรุปว่าไปลองกันได้ร้านเมื่อกี้ เดี๋ยวไปต่อกัน
ชื่อชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ชื่อไม่รู้อะไรเป็นชื่อ
แต่เรามีหน้าร้านเมื่อกี้อ่ะโอเค
อ่าใช่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับเข้าไทเปค่ะไปดูว่าในไทเป เราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉
คนตอนนี้เรากลับจาก Wulai แล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่า Wulai เนี่ยสามารถเที่ยวแบบ one day trip ได้หรือว่าถ้าใครแบบไม่เอื่อยเฉยแฉะเหมือนเราเนี่ยไม่เอื้อระเหยหน่อยเนี่ยก็จะแบบว่าครึ่งวันก็ได้อยู่นะไปเช้าๆหน่อยกลับมาตอนเที่ยง แต่ของพวกเราอ่ะก็ใช้เวลาไปแบบพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากลับมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็วิธีการกลับก็ให้กลับด้วยวิธีเดิม รถบัสแล้วก็มาต่อรถไฟค่ะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปที่เจียงไคเชกแล้วไปไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งกันต่อ เดี๋ยวตามไปดูไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ คลิปนี้ไม่จบง่ายๆค่ะ ของวันนี้ไปกันเลย
잉잉 비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여 보면
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงในเมืองกันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะไปที่เจียงไคเชกใช่ไหมเพราะว่าสายสีเขียวอะนั่งลงมาถึงเจียงไคเชกฮอได้เลยเอ่อมาถึงปุ๊บให้เราออกทางออกห้าแล้วก็จะถึงเลยค่ะ ไปไปดูข้างบนกัน
헤어질 것 같아서 ing just ing.
내 맘은
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นประตูอันใหญ่ ซึ่งตรงนี้เป็นมุมห้ามพลาดสำหรับการถ่ายรูปเลยนะ สวยมากๆ และอลังการมากๆ และถ้าถามว่า เรามาทำไมเจียงไคเชก Memory Hall ใช่ไหม ก็คือตรงนี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของไต้หวันสำคัญสำคัญเลยนะ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานของท่านเจียงไคเชกค่ะ ท่านเจียงไคเชกเนี่ยก็คือประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวัน หรือจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ก่อตั้งของไต้หวันเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน ซึ่งประวัติอ่ะจะค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย ถ้าให้เล่าตอนนี้นุ้ยว่าอาจจะค่อนข้างยาวเนาะ คร่าวๆก็ประมาณว่า เหมือนตอนนั้นมันเคยเกิดสงครามระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยในจีนมั้งแล้วทางประชาธิปไตยคือของท่านเจียงไคเชกเนี่ยเอ่อเหมือนเขาแพ้สงครามใช่ไหมเขาก็เลยออกมามาอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาจนเป็น ประธานาได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีช่วงที่จีนอ่ะเขาแพ้สงคราม กับ ญี่ปุ่น เออ แล้วก็ตรงเกาะไต้หวันตรงเนี้ยได้กลายไปเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น และจนในที่สุดก็ได้มาเป็นประเทศไต้หวันอย่างทุกวันนี้ค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันต่อ
지
ไปค่ะทุกคนหลังจากที่เดินเล่นกันรอบๆแล้วนะคะ ข้างในตรงนี้ค่ะ ตรงเอ่อ National Concert Hall ค่ะ อาคารสองตรงบริเวณจัตุรัสเนี่ยค่ะเอ่อเขาจะมีชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก เออเจ้าแรกเลยนะที่เขามีคิดค้นขึ้นมาแต่ไม่ใช่สาขานี้สาขาแรกนะเพราะสาขาแรกมันจะอยู่ที่ไทจงใช่ปะแต่จะมาอยู่มีสาขาอยู่ที่นี่ด้วยชินอะไรนะชินซุยถังปะถ้านุ้ยจำไม่ผิดนะ ไปไปกินกันเลยข้างในค่ะ
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니?
พอเข้ามาในร้านนะคะ ให้เราเข้ามาที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วก็มาขอคิวนะคะ ซึ่งพอได้คิวปุ๊บเขาจะให้ใบนี้มา ซึ่งตัวที่เป็น signature ของเขาเลยต้นตำรับก็ต้องเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ Pearl Milk Tea ซึ่งเราสั่งไปเลยสามแก้ว แก้วเล็กหนึ่งร้อยแก้วใหญ่ร้อยเก้าสิบก็ตามลำดับประมาณนี้ค่ะงั้นมีร้อนกับเย็นด้วยนะ เราก็สั่งเย็น เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวรอโต๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะทุกคนเราอยู่ที่ร้านชินชุนซุยถังนะ ก็คือร้านที่มันมีมาเป็นสาขาแรกของโลก เป็นเจ้าแรกของโลก แต่ที่นี่ไม่ใช่สาขาแรกอย่างที่นุ้ยบอก ซึ่งก็คือเมนู signature อ่ะเดี๋ยวกำลังจะมา แต่นุ้ยอะลองเมนูใหม่ มันชื่อว่า
อะไรนะแต่คาบลู
Ruby Rose Ruby Rose Tea
เราจะขายทำไม
กระเจี๊ยบเหรอ
เป็นเพื่อ
อ๋อ ก็คือชากระเจี๊ยบนั่นเอง แต่เหมือนเป็นชานมนะ มันเป็นลาเต้อยู่นะ
มันเป็นปัญหาของเองว่านะ
มันคือน้ำกระเจี๊ยบในแก้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองทุกคน
มีนมไหม
ไม่มีนมเป็นกระเจี๊ยบล้วนๆ เป็นชากระเจี๊ยบอะเออ โอเค เราจะกินเพื่อให้มันสลายไขมันของเราก่อนไปกินชานมไข่มุก เอ้ย ก่อนไปกินชาบูค่ะ ทุกคน ทุกคนได้มาแล้วค่ะ แก้วนี้นั่นเอง
ค่ะ
นี่
ตอนนี้ชาไข่มุก
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
เสิร์ฟ เลยที่หมาสั่งเป็นตัว
นุ้ยอะเคยกินนานแล้วเจ้าเนี้ย แต่จำรสชาติไม่ได้แล้วเอาจริง
เราสั่งแบบทาน
คนนิดนึงนะ
เราก็จะได้แบบนี้เลยแต่ถ้าเราสั่งของเจ้านี้มันจะเป็นแก้วสีน้ำเงิน เราอ่ะเคยทานรอบนึงแต่ไม่ใช่สาขานี้
อืม มันหอมชานะ แล้วความต่างคือนุ้ยว่า
ตื่นเต้น
ไข่มุกเขาเม็ดเล็กกว่าเจ้าอื่น แล้วก็ไข่มุกที่เนี่ย เขาจะไม่ได้เป็นแบบ
จริงๆสาขา
brown sugar เออ
ที่ไทจงนะ
แล้วก็หวานกำลังดี คือหวานน้อยอะ
เจ้าเนี้ย
แบบไม่ต้องบอกว่าจะเอาหวานเท่าไหร่ หวานน้อยหวานมากเท่าไหร่ก็คือฉันมาตามกำลังดี
งงไหมไม่งง
อืม
นะ
พี่ก็ชอบหวานหวาน
แต่ถ้าใครชอบหวานอ่ะ อาจจะไม่ ชอบอันนี้ก็ได้นะ อืม มาลองกินกันดูนะคะ
후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 너의 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기.